เรื่อง อาถรรพ์ผีนา เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มาแล้ว เป็นเรื่องเล่าของคุณย่าเกี่ยวกับญาติผู้เป็นน้องชื่องอ ตอนที่งออายุประมาณ สิบห้าสิบหก ปี งอเป็นคนที่ชอบหากบหาเขียดตามทุ่งนากับญาติๆในเวลากลางคืน มีคืนหนึ่งซึ่งเป็นคืนเดือนแรม งอก็ออกไปหากบกับญาติตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือ งอเห็นกบอยู่ใต้ใบบัว งอจึงตามไปจับกบตัวนั้น แต่เมื่อจับกบมาได้ พบว่ากบตัวนั้นมีขนาดใหญ่มาก เท่าจานข้าว ซึ่งใหญ่กว่ากบทั่วไปมาก แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เพียงแค่คิดว่าตัวเองโชคดีจริงๆที่ได้กบตัวใหญ่ขนาดนี้ ไม่จำเป็นต้องไปไล่จับกบเพิ่มแล้ว จากนั้นก็จับกบมาหักขาเพื่อไม่ให้กบกระโดดหนีได้ แต่พยายามหักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถหักขากบได้ จึงใช้เสียมที่ติดกับตัวสับขากบให้หัก โดยที่กบยังไม่ตาย แล้วจึงหิ้วกลับบ้าน เนื่องจากกบตัวใหญ่มากจึงไม่สามารถใส่ตะข้องได้ เมื่อถึงบ้านก็ขังใส่ปี๊บไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็เข้านอน รุ่งเช้าเมื่อตาฉ่ำพ่อของงอกลับจากการขายข้าว ก็มาหาอะไรกิน แต่ยังไม่มีใครทำกับข้าว งอจึงบอกพ่อว่าเมื่อคืนจับกบมาได้หนึ่งตัว ให้พ่อเอาไปทำกับข้าวกิน เมื่อพ่อไปเปิดดู พบกบที่ขังอยู่ในปี๊บ เห็นว่าตัวใหญ่มากจึงพูดไปว่า ใครจะไปกินลงกบตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วจึงโยนกบทิ้งใต้ถุนบ้านที่มีน้ำขังอยู่ จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นว่ากบตัวนั้นตายหรือหายไปไหน อยู่มาไม่นานงอเริ่มมีอาการแปลกๆ หลอนๆ เพ้อโวยวายพูดไม่รู้เรื่อง ตาฉ่ำกับยายแต๋วผู้เป็นแม่จึงหาหมอธรรมมารักษา บางหมอก็ว่าโดนของ บางหมอก็ว่าผีเข้า แต่รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย จนมีหมอธรรมท่านหนึ่งบอกว่าแต๋วไปลบหลู่ผีนา ผีนาอยากได้ดอกบัว ไปขอขมาจึงจะหาย เมื่อได้ยินดังนั้น ตาฉ่ำและยายแต๋วจึงพางอไปขอขมาที่หมอธรรมบอก ปรากฏว่าอาการของงอนั้นหายกลับมาเป็นปกติ เหมือนเมื่อก่อนและสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งปี งอก็ได้พบรักและแต่งงานกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนกระทั่งมีลูกสาวสองคน เมื่อลูกสาวคนโตอายุสามขวบกว่า คนเล็กสองขวบกว่าๆ งอก็ท้องและคลอดลูกชายอีกคน หลังจากคลอดลูกชาย งอก็ได้อยู่ไฟปกติ โดยมีสามีก่อกองไฟ และนำถังปี๊บใส่น้ำแขวนไว้ให้งอ เพื่อให้งออาบน้ำอุ่นในช่วงอยู่ไฟ ยายแต๋วแม่ของงอได้สั่งสามีของงอไว้ว่า ช่วงอยู่ไฟอย่าทิ้งให้งออยู่คนเดียวเด็ดขาด แต่เมื่อคลอดลูกได้สามวัน สามีงอก็ได้ออกไปตีไก่ ทิ้งงออยู่กับลูกๆสามคน โดยไม่ฟังคำเตือนของแม่ยาย เมื่อลูกอยู่กันสามคน ลูกสาวสองคนก็ร้องอ้อนแม่ หิวหิว เมื่องอเห็นว่าลูกหิวจึงลุกจากที่อยู่ไฟ เพื่อไปทำกับข้าวให้ลูกกิน งอหันไปเห็นลูกชายที่เพิ่งเกิดได้สามวัน ที่นอนอยู่ในกระด้ง แล้วจับคอลูกมาคว่ำบนเขียง แล้วเอามีดอิโต้สับไปที่หลังลูก แล้วคว้านท้องเอาไส้ออก เลือดไหลลงพื้น ไส้ของลูกกระจัดกระจาย แล้วนำลูกไปต้มในปี๊บที่สามีต้มไว้ให้อาบ ลูกสาวสองคนที่เห็นแม่ทำแบบนั้น ก็พากันร้องไห้เสียงดังด้วยความกลัวและตกใจ และวิ่งหนีออกไปหาคนช่วย จนญาติๆที่อยู่บ้านในละแวกใกล้เคียงได้ยินเสียงร้องไม่หยุดของหลาน จึงวิ่งมาดูและถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกสาวสองคนบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือปากคอสั่น แม่ต้มน้อง แม่ต้มน้อง เมื่อญาติได้ยินจึงรีบวิ่งเข้าไปในครัว ก็เห็นสภาพเด็กหัวทิ่มอยู่ในถังปี๊บมีขาโผล่ออกมา และได้กลิ่นเหม็นคาวเลือดคละคลุ้งไปหมด จึงรีบช่วยกันเอาศพเด็กออกจากถังปี๊บ แล้วหันมาถามงอว่า มึงฆ่าลูกทำไมอีงอ มึงทำทำไม ฆ่าลูกทำไม งอซึ่งอยู่ในการเหม่อลอยมึนงง พูดขึ้นว่า ใครจะฆ่าลูกได้ลงคอนั่นมันกบ อีเจี๊ยบอีจอย ชื่อลูกสาวทั้งสองคนของงอ มันหิวข้าวฉันเลยจะต้มกบให้มันกิน เมื่อญาติๆได้ยินถึงกับผงะ และคิดว่าอีงอน่าจะโดนผีสิงอีกแล้ว จึงช่วยกันนำศพเด็กไปฝังแล้วเรียกหมอธรรมมารดน้ำมนต์ ในสมัยนั้นการคมนาคมยังไม่เหมือนสมัยนี้ จึงไม่มีใครแจ้งตำรวจเพราะเชื่อว่าผีทำ และประกอบกับเด็กยังไม่ได้แจ้งเกิด จึงไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นมากนัก ฝ่ายงอเมื่อได้สติรู้ว่าตัวเองฆ่าลูกก็เสียใจร้องไห้ แทบสิ้นสติ จนผ่านมาปีกว่าๆงอก็ได้ตั้งท้องลูกอีกคน ลูกคนนี้ของงอคุณย่าไม่ได้เล่าว่าเป็นหญิงหรือชาย แต่ก็ไม่ได้เกิดอาเพศใดๆกับเด็กที่เกิดใหม่ จนอยู่มาช่วงทอดกฐิน ที่ผู้คนต่างพากันไปวัดเพื่อช่วยงานทอดกฐิน เหลือเพียงครอบครัวของงอที่อยู่บ้าน เพราะมีลูกอ่อน ตกดึกงอรู้สึกอยากกินกบจึงให้สามีออกไปช่วยหากบให้หน่อย ฝ่ายสามีจึงบอกว่าในถังมีกบอยู่สองตัวแล้ว แต่งอก็ร่ำร้องบอกว่าไม่พอให้ออกไปหาอีก ฝ่ายสามีทนรำคาญไม่ไหวจึงออกไปหาให้ที่นาใกล้ๆบ้าน เมื่อสามีออกไปสักพัก งอจึงบอกกับลูกๆว่าแม่ปวดท้องจะออกไปขี้ก่อนนะ สมัยนั้นยังไม่มีห้องน้ำ ต้องเอาจอบไปขุดดินเพื่อถ่ายอุจจาระในหลุมแล้วกบ สามีกลับจากการหากบก็ไม่เห็นงอ จึงถามลูกๆว่างอไปไหน ลูกๆจึงบอกว่าแม่ไปขี้ไปนานแล้วตั้งแต่พ่อออกไปหากบ ฝ่ายสามีก็นั่งรองอ แต่งอก็ยังไม่กลับมา จึงออกตามหา หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนเมื่อสังเกตไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่เพิ่งหักโค่นลงมา ก็เห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้น จึงถือตะเกียงจุดเอาไปดูใกล้ๆว่าเป็นใครใช่งอหรือเปล่า เมื่อเดินเข้าไปได้ระยะหนึ่งพร้อมกับแสงไฟจากตะเกียง ก็พอมองเห็นลางๆว่าเป็นงอก็โล่งใจ และเดินต่อไปเพื่อจะหางอ แต่พอเข้าไปใกล้มากขึ้นเห็นชัดมากขึ้น ต้องผงะด้วยความตกใจ เพราะว่าภาพที่เห็นงอไม่ได้ยืนอยู่ แต่งอแขวนคออยู่กับต้นไม้ในสภาพที่ขาทั้งสอง ชี้ลอยสูงจากพื้นเพียงไม่กี่คืบเท่านั้น และมีลิ้นจุกปากทำให้เขารู้ทันทีว่างอเสียชีวิตแล้วแน่ๆ จึงได้เรียกชาวบ้านมาช่วยกันเอาศพลงมา และเอาไปจัดงานศพตามประเพณีต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาในหมู่ญาติ โดยไม่มีใครรู้แน่ชัดถึงความอาถรรพ์ว่าเป็นความอาฆาตของกบเจ้าที่ หรือผีนากันแน่ที่มาเอาชีวิตของงอไป ได้แต่ล่ำลือถึงความน่ากลัวต่างๆนานากันไป